Run to Love Return to รัก บทที่ 25 หมีน้อยกับหมาใหญ่ วันนี้อากาศยังคงเย็น แอลกระชับเสื้อสเวตเตอร์สีฟ้าสดใส กับผ้าพันคอสีครีมอ่อนที่พันหลวมๆให้แน่นเข้าเพื่อคลายหนาว ตอนนี้เขากลับมาสวีเดนได้เกือบ6 เดือนแล้ว จุดมุ่งหมายคือตั้งใจมาจัดการมรดกของปู่ย่าที่มอบไว้ให้เขาซึ่งเป็นหลานชายคนเดียว แต่ที่สแกนเนียนี้แอลไม่มีใคร ญาติพี่น้องคนอื่นของปู่ย่าล้วนอัธยาศัยดีและมีฐานะร่ำรวย พวกเขาเป็นคนในครอบครัวที่แอลเคยรู้จักทักทาย แต่ไม่เคยไปมาหาสู่ ไม่เคยสนิทสนม ทั้งหมดทำธุรกิจโรงบ่มไวน์และไร่องุ่น ซึ่งเขาไม่มีความถนัดเลย จึงได้อาศัยเรียนรู้งานระหว่างที่อยู่ที่นี่ไปพลางๆ เมื่อตอนเด็ก แอลฝันอยากเป็นนักร้องที่มีความสุขกับการร้องเพลงไปวันๆ และสานฝันอันยิ่งใหญ่ให้ตัวเองที่มีเลือดศิลปินของพ่อไหลเวียนอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ชีวิตจริงไม่ใช่ความฝัน เขาไม่อยากได้ชื่อว่ามีเงินแต่ไม่มีความรู้ ดังนั้นแอลจึงวางความฝันของตัวเองลงก่อน แล้วมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อเรียนรู้ธุรกิจไวน์ของบริษัท โดยเฉพาะองุ่นพันธุ์ปิโนตนัวที่เป็นสายพันธุ์หลักในการผลิตไวน์แดงเลิศรสมากคุณภาพที่สุดของไร่ เขาไม่รู้เลยว่าปู่ย่าจัดการธุรกิจนี้ได้อย่างไร จนใหญ่โตขนาดนี้ เวลาผ่านไปนานหลายเดือน ทุกอย่างเริ่มเข้ารูปเข้ารอย แอลจึงได้มีเวลาว่างและคนที่ทำให้เขาไม่เหงาเลย ตอนที่อยู่ที่นี่ก็คือ พี่เน ทำไรอยู่ แอลยิ้มกว้างขณะฟังเสียงอาคเนที่โทรหาผ่าน MSG เขารู้สึกดีทุกครั้งที่อาคเนโทรมา แอลยิ้มกว้างขณะฟังเสียงอาคเนที่โทรหาผ่าน Messenger เขารู้สึกดีทุกครั้งที่อาคเนโทรมาด้วยความห่วงใยวันละหลายครั้งทุกทีที่มีเวลาว่าง ทั้งสองสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลที่ไม่เขาก็อาคเนต่างก็อัปเดตข่าวสารต่างๆให้กันรับรู้อยู่สม่ำเสมอ อิน ทำไรอยู่ กินข้าวหรือยัง อือฮึ แอลตอบสั้นๆ แค่อือฮึเหรอ อือฮึ อิน อาคเนย์ลากเสียงยาว เพราะแอลกวนไม่ยอมตอบให้หายคาใจ แอลหัวเราะสดใสก่อนตอบ กินแล้วครับที่รัก แหวะน้ำเน่า ก็เน่าพอๆกับพี่เนนั่นแหละ แอลว่าจบก็หัวเราะชอบใจ ไม่รู้ตัวเลยว่าใจฟูแค่ไหน เวลาได้ยินเสียงทุ้มๆของอาคเนย์ที่บางทีก็ดุใส่ บางทีก็หวานจ๋า ดีแล้วอย่าปล่อยให้ท้องหิว ระวังจะเป็นโรคกระเพาะเอา ก็ไม่มีพี่เนทำให้นี่ อินกินอะไรก็เลยไม่อร่อยเลย แอลตอบ น้ำเสียงจริงจังนัก เขาได้ยินเสียงจิจะราวกับขัดใจผ่านมาทางเมสเซนเจอร์ตามเคย หรือพี่เนจะมาทำให้อินน่ะ คิดว่าไทยสวีเดนใกล้เหมือนลาดพร้าวอนุสาวรีย์หรือไง แหมพี่เนอ่ะ ไม่ต้องทำเสียงอ้อนเลย พี่เนปิดเทอมแล้วไม่ใช่หรอ มาหาอินได้นะ ก็ใช่ แต่โรงเรียนใกล้เปิดแล้วไง ไม่มีเวลาไปหรอก แอลหน้ามุ่ยทันที ก็แหม อาคเนย์ที่ตอนนี้ลาออกจากตำรวจ มาเป็นครูโรงเรียนเดียวกับพ่อแม่ เพราะเหตุการณ์คราวนั้นทำให้เขารู้ว่าควรให้ความสำคัญกับสิ่งไหน หากยังเป็นตำรวจ อาคเนย์อาจพลาดเข้าสักวัน ด้วยความที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความอยุติธรรม อาจทำให้มีภัยมาถึงตัว ตอนนั้นเขารู้ว่าอาคเนย์เสียใจแค่ไหนที่ต้องยื่นจดหมายลาออก อุตส่าห์จะพาไปดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนซะหน่อย ลีลามากไปแล้วนะพี่เน แอลบ่นไม่จริงจังนัก เอาไว้ปิดเทอมหน้าพี่จะไปหาอินนะ ก็ไม่เห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วน่ะสิ แอลก็เงาก็งอดอีก หลังจากได้ยินเสียงหัวเราะมาจากอีกฝ่าย ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ไปแลปแลนด์ก่อนก็ได้ ชิ ก็ได้ ว่าแต่อินไม่คิดกลับมาหาพี่มั่งเหรอ ก็อินต้องดูแลไร่วาย งั้นเอาไว้พี่ปิดเทอมค่อยไปหาอินแล้วกัน หลังจากกระเงากระงอดกันอยู่พักใหญ่ ทั้งสองก็ตกลงกันได้ พอวางสายจากอาคเนย์ แอลก็กลับมาเหงาอีกครั้ง เขาคิดถึงเจ้าของเสียงทุ้มดื้อจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว อยากเจอจัง เฮ้อ ก็ใครใช้ให้พี่เนของเขาน่ารักขนาดนี้กันนะ เฮ้อ อยู่ไม่ไหวแล้วล่ะ หลายเดือนผ่านไป อาคเนย์ออกมาส่งนักเรียนที่หน้าบ้าน รอจนรถแล่นลับตาไป เขาจึงกลับเข้ามาด้านในด้วยความเหนื่อยล้า วันนี้เป็นวันเสาร์ แต่อาคเนย์ก็ยังรับสอนพิเศษนักเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ เพื่อเก็บเงินไปเยี่ยมแอลที่สวีเดน ถึงครอบครัวจะพอมีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อน จากมรดกเก่าของปู่ที่เป็นเจ้าของที่ดินหลายร้อยไร่ในเขตปริมณฑล แต่พ่อของอาคเนย์ไม่เคยสอนให้เขาฟุ่มเฟือยหรืองอมืองอเท้า สามพ่อแม่ลูกจึงแปลงสินทรัพย์เป็นเงิน ใช้เงินต่อเงิน สร้างทั้งหอพัก อพาร์ตเมนต์ และคอนโดมิเนียมขนาดย่อม ไว้เก็บกินยามแก่ และให้อาคเนย์ได้ใช้ในอนาคต เขาไม่ได้เดือดร้อน แต่การจะใช้เงินกองกลางไปหาแอล อาคเนย์ก็ไม่คิดอยากทำ เพราะความคิดถึงทำให้หมู่นี้อาคเนย์นอนไม่ค่อยหลับ อาจเป็นเพราะคำพูดของแอลวันนั้น เขาอยากไปหาที่สวีเดน แต่ก็ติดงานที่ต้องรับผิดชอบ และรับสอนพิเศษเด็กๆในวันหยุด อาคเนย์รู้สึกถึงความไร้เดียงสาของเด็กๆ เวลามีปัญหา เขาสามารถเป็นที่พึ่งพิงของเด็กๆได้ไม่มากก็น้อย จะว่าไปการเป็นครูก็ดีเหมือนกัน เขาเริ่มรู้สึกชอบงานที่ทำอยู่บ้างแล้วล่ะ อาคเนย์กลับขึ้นมาบนห้องนอนก็ค่ำเต็มที วันนี้เขากินอาหารง่ายๆ เพราะพ่อกับแม่ไปอยู่วัดซะหลายวัน ชายหนุ่มคว้าผ้าเช็ดตัวจะเข้าห้องน้ำ แต่สายตาเหลือบไปเห็นแสงไฟจากบ้านตรงข้าม ที่สว่างทั้งที่ปกติมืดมิด อิน อาคเนย์ผลุนผันไปที่หน้าต่าง ชะโงกออกไปดูไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆ นอกจากแสงไฟจากห้องที่หน้าต่างตรงข้ามกัน นั่นคือห้องของอินทัศในอดีต หรือปัจจุบันก็คือแอลนั่นเอง ชายหนุ่มนึกสังหรณ์ใจ จึงผลุนผันออกจากห้องโดยไม่ลืมคว้าตุ๊กตาหมีตัวเก่ง ที่หมีน้อยของเขาทำตกเอาไว้เมื่อตอนเด็กๆ ซึ่งเป็นเวลานานแล้วที่เขาวางมันทิ้งไว้ในซอกมุมหนึ่ง และไม่เคยลืม เพราะมีความรู้สึกหลากหลายผูกพันกันไว้ ยามนี้อาคเนย์หัวใจเต้นแรงจนอดใจไม่ให้รีบไปดูให้รู้แน่แก่ใจ ว่าจะใช่แอลจริงหรือไม่ เขาต้องไปดูให้เห็นกับตา ก่อนออกจากห้อง อาคเนย์นึกอะไรได้จึงเปิดลิ้นชักหัวเตียง คว้ากระเป๋าหิ้วใบเล็กติดมือมาด้วย วันนี้ล่ะที่เขาจะได้ใช้มัน อาคเนย์ไม่มีแล้ว ซึ่งความใจเย็น เข้าตามตรอกออกตามประตู เขาหิ้วน้องหมี ปีนข้ามรั้วมายังบ้านของแอล พอกระโดดผุงลงพื้น น้องหมีก็กระเด็นออกจากมือจนรีบตะครุบแทบไม่ทัน เขานึกสภาพอินทัศตอนเด็กๆ ที่อุ้มน้องหมีปีนรั้วไปหา คราวนี้เขาจะเป็นฝ่ายปีนหาอินทัศบ้าง แอลหรือลูกหมีอินทัศน้องน้อยของพี่เน แอบมองอีกฝ่ายทำท่าทีลุกลี้ลุกลนก็อดขำไม่ได้ เขาลอบมองอาคเนย์ผ่านม่านหน้าต่างที่ปิดไว้แน่นหนา อีกทั้งอีกฝ่ายทำเรื่องโลดโผนด้วยการปีนรั้วเข้ามาในบ้าน แอลก็ยืนมองเฉยๆไม่ไหว เปิดประตูผุงออกมาทันทีที่อาคเนย์มาหยุดยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ยังสองจิตสองใจอยู่ จ๊ะเอ๋พี่เน อิน อินจริงๆด้วย ก็อินนะสิ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะพี่เน มาก แอลได้ฟังก็ยิ้มหน้าแป้นแลนกางแขนทั้งสองข้าง รอรับอีกฝ่ายอย่างรู้งาน และอาคเนย์ก็ไม่พลาด คว้าร่างเล็กมากอดอย่างไวโดยไม่ทันตั้งตัว คิดถึงอินมากเลยนะรู้ไหม เขากระซิบข้างหูแผ่วเบา แอลที่ถูกกอดแน่นก็กอดตอบอย่างรู้งาน เกยคางบนไหล่กว้างกระซิบตอบ อินก็คิดถึงเหมือนกัน แล้วนี่มาได้ไง เหาะมา อิน อาคเนย์ลากเสียงเพราะถูกกวนอีก ก็เหาะมาจริงๆไง นั่งเรือเหาะ เอ้ยนั่งเครื่องบินมา เอาดีๆ โอเอโอเอ แอลผละออกแล้วแบมือหมุนไปมางอนง้อ เห็นหมีน้อยแวบๆ ใช่หมีของอินที่ลืมไว้หรือเปล่านะ อาคเนย์ตอบพลาง หยิบน้องหมีที่เหน็บอยู่ที่บั้นเอวส่งให้ อะ รองเท้าแก้วที่เจ้าของลืมไว้ โห งี้อินก็เป็นซินเดอเรลล่านะสิ ลืมรองเท้าแก้ว แอลกระเซ้าทำให้อาคเนย์ยิ้มออกแซวต่อ น่าดีใจนะเนี่ย มีพี่หมาตัวโตๆคาบหมี เอ้ยเอาหมีมาคืนอินด้วย แล้วดีไหมล่ะ อาคเนย์ถาม ดี แสนดี ทั้งยังน่ารักมากๆด้วย ไม่รู้แฟนใครกันนะ แอลแทนอีกฝ่าย และตัวเขาด้วยคำเรียกแสนยียวน หมาก็คงเป็นแฟนหมีละมั้ง เป็นคนดีๆ ไงพี่กลายเป็นหมาซะแล้วล่ะ อาคเนย์ยิ้มกว้างขวาง อารมณ์ตอนนี้แสดงออกมาทางสีหน้าหมดแล้วว่าดีแค่ไหน แล้วอินดีใจไหม ที่หมีเน่าของอินได้กลับบ้านสักที รู้ไหม ถึงมันมอมแค่ไหนพี่ไม่คิดจะซักเลย พี่ชอบกลิ่นตุๆของมัน เป็นความพิเศษที่น่าค้นหา เขาว่าแล้วก็ย่นจมูก ทำท่าทางเหมือนกำลังสูดกลิ่นจากตุ๊กตา แต่ดูยังไงก็เหมือนอยากจับแอลปั้มเสียตรงนี้ แล้วสำรวจกลิ่นแบบทุกซอกทุกมุมมากกว่า แอลฟังแล้วเขินจัด หน้าร้อนวูบวาบ เมื่ออาคเนย์แตะส่วนอ่อนไหวของเขาราวกับหยอกเย้า แอลรู้สึกว่าแรงปรารถนากับความต้องการของเขากับอาคเนย์กำลังปะทุขึ้นราวกับต่างคนต่างก็รู้งาน หมู่นี้หมาใหญ่ทะลึ่งกับหมีน้อยแบบเปิดเผยมากเลยรู้ไหมเนี่ย ก็พี่เจอหมีน้อยทีไรก็อยากทำเรื่องอย่างว่าตลอดเลยอะ อีกอย่างพี่พร้อมบอกรักให้ทุกท่าเลยนะ จะให้หอนหรือเห่าไปด้วยก็ได้ โหยพี่เนบ้าทะลึ่งพอๆเลิกเล่น พี่ไม่ได้เล่นนะ เอาจริงดิ อาคเนย์ตอบแค่นั้นก็ส่งสายตาหวานเชื่อมให้ แอลถึงกับตาโตกับคำตอบรับตรงๆของอีกฝ่าย ที่แสดงให้รู้ว่าจริงทุกคำพูดไม่ได้พูดเล่นๆ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดี อินได้ทั้งหมีน้อย และหมาตัวโตสุดหื่นมาอยู่ในกำมือแล้ว ว่าแต่หมาใหญ่อยากกินหมีอินไหมล่ะ คำถามของแอลจงใจยั่วสติอาคเนย์ให้เตลิดไปไกล และก็เข้าทางเขาสุดๆ ใครจะยอมแพ้ล่ะ แน่นอนว่าเขาไม่ยอมแน่ งั้นวันนี้ขอบนเก้าอี้ แล้วต่อที่โซฟา ตบท้ายบนเตียงดีไหม โห จัดหนัก combo set เลยเหรอพี่เน ก็อยากเปิดทางให้พี่ก่อนทำไมล่ะ คนตัวโตว่าตอบเอาดีเข้าตัว ไม่ต้องให้เวลาลูกหมีขี้อ้อนคิดนาน เขาอุ้มแอลด้วยท่าเจ้าสาวเข้ามาในบ้าน พลางปิดล็อกประตูอย่างทุลักทุเล พอประตูปิดลงเท่านั้น อาคเนย์ก็บรรจงบดขยี้ริมฝีปากบางที่แค่ถูกเขาสัมผัสก็อ่อนระทวย เขาวางร่างเล็กลงนั่งบนเก้าอี้ ก็ถอนจูบจากริมฝีปากบาง แล้วกดจมูกลงบนซอกคออีกฝ่ายทันที พี่เน อินจักจี้ อาคเนย์ถอนริมฝีปากจากซอกคอหอมกรุ่น มือซุกซนก็เลิกชายเสื้อเชิ้ตตัวบางของแอลขึ้น เพื่อสัมผัสเนื้อหนังใต้ร่มผ้า ซึ่งมันสร้างความรันจวนให้แอลเป็นอย่างมาก ดื้อจังเลยนะพี่เน อย่าทำแบบนี้ แอลจักจี้ที่เรียวลิ้นสากร้อนของอาคเนย์ตวัดรัวๆที่หน้าอกของเขา อาคเนย์ทำให้แอลหัวหมุน ร่างกายเริ่มตอบสนองมากขึ้น แต่จู่ๆเขาก็ถอนริมฝีปากออกจนแอลค้าง หยุดทำไมอ่ะพี่เน